เทวา อันว่าเทพดา เจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ สะผู้พรม ภายสวรรค์อันเป็นชั้นคามา และรูปภพ กับทั้งเทพเจ้าเหล่าผู้มา ซึ่งสถิตในทิพา พิมานมา อันตั้งอยู่ตามอากาศจมโดยผู้ผายมสูงต่ำ และอันเลื่อนลอยอยู่เวหา กับทั้งที่เนื้อปาโกดอน ดันดาว ประเทศเท่าแดนเมือง ใหญ่น้องเนืองแค่บ้าน กับทางใหญ่อยู่กันพึกษา แดนดงหนาป่าเล่าเฮือเคหาเนื้อให้นาสวน กับทางมวล อาหัก อันเป็นเสือยักขันธพนาคา ติทันตา อันสถิตในเถื่อนธรรม ทางน้ำและทางบกที่ตินตกสูงต่ำอันบ่ซ้ำเสมอกัน สันติกิ อันมีในที่ไกล และที่ไกล อายันเต ขอจงให้ยาตา เสือน เข้ามาณสถาน ที่นี้ อันว่าคำใด สี่สองคำสอน แห่งพระชินวรมุนีนา ดูลา ท่านเสสาสภูริสา ขอให้ตั้งโสตา ปงเจตนา ลงในตั้งคณิกาสมาธิ ตั้งสติประคอง ซึ่งมนสิการฟังอุทาน แห่งพุงขาทั้งหลายจะก้าวในบัดนี้เถิด